กับสามตัว
ลง
เขาลงกลางปะน่ะ
เบียร์ลงกลางเขาลงแหลม
ไม่เศรษฐีปะ
เขาลง
เศรษฐี
เศรษฐีก็หกหลัง
เศรษฐี ใช่
เศรษฐีก็หกหลัง
หก หลังหกอ๋อฝั่งโน้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลมมี อุ้ย แหลมแหลมคนนะเต็มเลยแหลมอีกตี้หนึ่ง
แหลม
สามตี้เหรอ
แหลมลงแหลมมีคนลง
ดาดาวตัวหนึ่งอ่ะแหลมอ่ะ
แหลมอีกตี้หนึ่งอ่ะ
โอเค โอ้บอดเต็มแล้ววะ
โอ้ยยังไม่ได้ปืนเลยว่ะ ปืนกัน
อืม ใจเย็นพ่อหนุ่ม
เสียงใกล้ๆ
ตรงข้ามเบียร์มีสองตัว
เฮ้ย ยังไม่ได้ปืนเลยอ่ะ
ไม่โดนยิงด้วยผมไล่แม่ง
โอ้ยยอม
ไม่มีเกาะว่ะ
โอ้มึงไม่มีปืนเลยแดน
มีเกาะแต่ไม่มีหมวก
วิ่งมาโคตรหลายบ้านอ่ะ
แม่งวิ่งถอยยาวเลย
อ๋อได้ยินแล้ว
โอเคได้ละ ได้ปืนละ
บ้านบ้านอะไรวะบ้านเนี้ย
จะตีใหญ่จะตีใหญ่ใช่ใช่จะตีใหญ่
บ้านฟ้าเนี่ยเหรอ
เออเออเอ้ยทุเรียนอยู่นู่น
ตรงข้างบนมีอีกว่ะ
ระเบียงนะระเบียงนะระวังนะ
อืม ข้างบนมีปะ
ระเบียงถอยแล้วระเบียงถอยแล้วเหลือด้านล่าง น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ด้านในบ้านอีกตัว
อุ้ยข้างบนพี่แฟง
ข้างนอก มันมีชุดทุเรียนอะ
ระเบียงระเบียงระเบียง
ข้างบน
ตายตายตาย
เรียนหมดเลย
มีเสียงซ้ายอ่ะ หกหลัง
ดันมาดันหกหลังปะ เดี๋ยวว่าจะดัน
อยู่บ้านนี้ตัวหนึ่ง
โอเค
ไอ้ยมีมีมีคนตรงนี้ตรงนี้
ผมวิ่งข้ามมานี่นะ
ห้องน้ำ
อ๋อเห็นละตรงนั้นอะ
บ้านบ้านตรงข้ามผม
มันไม่ออกวะ
หลังนั้นเลย
เจ็บไหมครับ
ช่องหน้าต่างนั้นเลย ไม่ไม่โดนไม่โดน
โอ้โห
เฮ้ยมีขวาเบียร์ตัวหนึ่งแดน
เฮ้ยมีมีรอยเท้ามีรอยเท้ากับแดน
บ้านบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
นี่นี่
ล็อกล็อกให้อยู่
เออ
โดนไปสองนัด
ที่ข่าวมาแล้ววะ
เบียร์เนตได้ปะเบียร์กำเนตอยู่รอรอแป๊บนึงรอเน
ได้ได้ได้
เน็ตเน็ตเหมือนกันเน็ต
ตรถออกก่อน
ได้ได้
เหมือนกัน
อยู่ห้องในสุดเลย
ใช่ใช่
ตายตายตาย
เอ้ยโอ้ลูกซองโดนเต็มๆมันไม่ตายได้ไงวะ
เอ้าแฝงโดน
<laughs>
เรียบร้อ
ไอ้
แฝงสาม
ย
เหี้ย
เกมแล้วนะ
โอ้ ยหงุดหงิด
แฝง
เล่นไม่ออกเลย
ถือบอดนะ
มึง ไม่ไม่มันมีตี้มันไม่ใช่บอทมันเป็นคนหมดเลย
อุ้ย
หัวใจอ่ะมี
เสียงใกล้แล้วเสียงใกล้มาแล้ว คนหรือบอทวะ อยู่คนละฝั่งมากเลยเนี่ย
อันนึงนะเดี๋ยวไปส่ง
เห็นแล้วหัว
หน้าหน้าลีอ่ะเออบ้านบ้านสองชั้น
เห็นแล้วหัวเขียวเอออยู่ตรงกำแพงช่องกลางอ่ะ
กำแพงเจ็บอ่ะเมื่อกี้
พัดไม่ติดวะ เออตลก
แป๊บนึงนะ สองตัวนะ
เล่นไม่ออก
อืม
เฮ้ยมาหน้าเบียร์แล้วตัวหนึ่ง
มันอยู่บ้านนี้
นี่ออก ซ้ายมาหน้าเบียร์แล้วตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
เบียร์ต้องวัดตัวนี้ว่ะ
ใช่ใช่ใช่
กำแพงกำแพงหัวเขียวใช่ใช่
เจ็บมาก
สองตัวปะทำไม
ของเบียร์ตัวเดียว
เหลือขวาเหลือขวา
กำกำแพงขวาน่ะ ว่าไอเวนไม่ดาววะ ไปไหนละ
นี่ข้างในนี่
เฮ้ยบ้านนั้นนกคูกมา อันนี้บอท
หลังห้องน้ำป่ะ แดน
Enemies ahead!
โอ้ย อะไรวะ พี่หกยิงยากจัด
สามีไม่หลับไม่นอนเหรอคะจะเที่ยงคืนแล้วนะหืม อย่างนะจะเที่ยงคืนแล้วนะไม่หลับไม่นอนเลยพี่
นี่
ไม่น่าเลยพี่แฟรงค์
ปั่นกันนี่
<laughs>
คุณแฟรงค์โยนอ่ะคุณแฟรงค์
ไม่เว้ยคือแบบเออพลาดเองอ่ะเสียดาย ยิงลูกซองโดนมาเต็มๆนะแบบเลือดเหลือน้อย
มีใครมียาน้ำปะ
มีสอง พี่ไม่มี first aid สักเกมแล้ววะ เอาดิ
โอ้โห มีอันเดียวว่าจะแบ่ง
เมื่อเกมเมื่อกี้ก็ไม่มีอ่ะที่ไปนั่งเก็บกล่องอ่ะ
หาออโต้ก่อนนะ เอ็ม หก ยิงยากมากเลย
สวัสดีครับ พี่เบียร์สวัสดีครับ ที่เล่นกราฟิกอะไรเล่นดีสูงสุดแล้วก็ภาพสองครับผม
แอนกล่องนี้มีสกา
มาแล้ว
โอเค
ยิงใครวะ ตรงบ้านเห็นนะก็วิ่งมาซ้าย นั่งยิงค่ะ
เจมโฟละ
เอาคน
เราซื้อเหรอ
บอดยิงคน ลองไม่บอกนะ คนนอน
ศพนี้มีคูณแปดนะ
เก็บนี้ดี กว่า
Enemies ahead!
เดี๋ยวใครอยากเล่น
นี่เหมือนกันคุณแปด
อะไรนะคุณแปดเอาเอา
อ้าวเมื่อกี้นะครับ ที่ศพเลย
แดนเหลือปะ
เหลือเหลือ
อ่ะถ้าเหลือเอากับแดนก็ได้
ปะ
ครับ
โอ้ เฮ้ย
อือฮึ
เฮ้ย
ใครยิง โอ้ย
ไปไป เล่นลิ้น
โดนเม็ดสองสองเม็ด ได้
โอเค
ดักข้างหน้า
รอแดนแดนต้องค้ำ
เฮ้ย มันปาเนตมันปาเนต
ดึงอยู่นะแดนยื้อยื้อไว้ก่อน
แดนแป๊บหนึ่งดึง มาไงวะเนี่ย เบียร์มียาไหมคะ
มีครับมีครับ
แก๊งเนตอีกแล้วว่ะ
มีมีแบ่งไหมคะ
อ๋อแบ่งแบ่งได้ครับ เก็บเก็บ
มันขึ้นชั้นสอง
อุ้ยไอ้เหี้ยขึ้น
มันมี
มันขึ้น
รถเฉย
กี่ตัวแดน
ชั้นสองนะระวังนะ
มันมีซ้ายมันมีเสียงซ้ายไม่เหลือตัวเดียว
ตัวเดียวเหลือเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวข้างบนน่ะ
ไม่
อ๋อ
มีเสียงหลุดอีก
ข้างบนอ่ะตัวเดียวแต่ซ้ายมีใช่ไหม เล่นก่อนค่ะ
ข้างหลังนะ
ไม่ต้องมาชิดนี่ก่อนวะ
ใช่ใช่ หันมาสโมกให้ก็ได้เดี๋ยวอยู่ในสโมกรอ
มันโดดแล้ว
มันโดดลงไปข้างล่างละ
โดดละ อืม
มันโดดมาอีกบ้านหนึ่งจะไปสโมกให้
ได้ได้ค่ะ
ไปดักให้ไปดักมันให้
ยู เอ็ม พี มันอะไรวะ
บอดป่ะตัวนั้นนะ
คนนั้นน่ะ
ไม่น่าจะบอทนะ
เออไม่น่าพอดอ่ะ
ไม่มันยิงเบียร์โคตรเบาเลยนะยูเอ็มพีอะ
อืม
เอานั่งรอก่อนงั้น
บอดบอดยูเอ็มพีบอดเหลือคนหน้าเบียร์ ไปหลังน้องคูกแล้ว เหมือนไปดึงเพื่อน
โอเคโอเค
ไปไป
เบียร์ค้ำให้เบียร์ค้ำเบียร์ ไม่ให้มันดึง หน้าเบียร์หน้าเบียร์ มันโดนตัวไกลยิงมาจากบ้านฟาร์ม
อืม
ใช่ใช่ทางนั้นมีเสียงไอเคเลยแก
Watch out!
น็อกหนึ่ง
ไอ้ยมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่ ตรง ตรงนี้ได้ยังคะ
Enemies ahead!
ตัววิ่งอะน็อกน็อกแล้วครับ
อ๋อ เอาละฮะ
เดี๋ยวนี้เขาฮิตยิงตอนขึ้นรถกันจริงๆ
<laughs> อืม
โคตรแบบเฮ้ย ดูของอะไรไหมครับเดี๋ยวดูของอะไร เอ้า
เรียก
เรียบ
มาให้
เรียบ
แค่นี้ อย่างวะ
พวกนี้มันมีรถปะวะ
น่าจะมีมาปะ
ดูดูดู
เดี๋ยวเช็คให้
เดี๋ยวไปดูฟังแหลมให้
เนวาสวัสดีครับเนวา
ไอ้ยมีมีมี
สวัสดีครับเบียร์สิบเอ็ด สวัสดีต้นด้วยนะครับ พี่ไปเล่นใจโลสี่ร้อยไม่เล่นต้นไม่ไหวครับ เล่นไม่ได้เลยพี่ไปแชร์ปุ่มโค้ดหน่อยยังไม่ได้แชร์เลยครับ
เติมน้ำมันให้
เฮ้ย อ๋อ ยิงได้เฉยเลย
อันพี่ยิงหัวมันนะเมื่อกี้
หัวเหมือนกัน เป้าแดงขึ้นเหมือนกัน
มันไม่มีอะไรเลย
<laughs> หันมา เฮ้ย ตรงนั้น
อะไรอ่ะ
ข้างหลังตรงขอบลำ
Marked a location.
ปอดเหรอวะ
ใช่ต้นไม้แล้วใช่ใช่เห็นละ บอดนะ
Enemies ahead!
ที่ได้ว่าหูฝาดได้ยินเสียงเท้า ไม่บอด กระโดดด้วย
เห็นรถปะเห็นรถซ้าย
ขับ
ปะ
Enemies ahead!
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นละเห็นละเห็นละ
อือหือ
ไม่ <laughs> เฮ้ยมันจอดเหรอ
อืม
ไปไหนละ
ไม่ไม่รู้ว่าไม่เห็นเลย
อ๋อนั่นไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ไม่จอด เฮ้ยจอดแล้วจอดแล้ว ริมฝั่งนู้น อ้อมขวาอยู่
มันปืน เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ชุดชมพูอ่ะชุดแบล็คพิงค์อ่ะ
อ้อมขวาอยู่จะถึงแล้ว ดาวหนึ่ง ดาวสอง
ไม่ได้
หลบได้ปะ
ไม่เห็น โอ้
ความ
ไม่
ความ
มุมโคบ
เห็นไม่เห็น
เออ
เออ
ไอ้นี่เองดันไอ้นี่เอง
มุมโคบให้ไม่ได้เลย
เออ
ชักปืนแล้วไปไอ้นี่อีกแล้วอ่ะเหมือนไปดึงสโมกอีกแล้วอ่ะ
แดนไปตั้งฟิวเจอร์ไอ้นี่เปล่า
อ่า เรียนแกงทุกคน
ฮะ ไปตั้งฟิวเจอร์กดค้างเปล่า
ใช่เหรอมันปิดได้ปะ
มันปิดได้ดิ ไอ้ที่มันกดกดตรงระเบิดแล้วก็ลูดลูดว่าจะเอาอะไรใช่ปะ
ใช่ใช่
อืมมันปิดได้ในพื้นฐานนะ กดเป็นปกติเหมือนเดิมให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อันนี้ข้างล่างนี่ปะอันข้างล่างนี่ปะ
ฟีเจอร์ระเบิดอะพื้นฐานเลื่อนลงมาล่างๆอะ
อืมก็เหมือนน้อยเหมือนกัน
โอ้โห ทำไมคนมันเหลือน้อยกันจังวะ เหลือสิบคน รวมเราเหลือแปดเอง
วงเวลเลอร์เลย
อืมขับวนกันเพลินเลย พอดีเดี๋ยวจบเกมนี้เบียร์น่าจะพอพอดี
โอเค
ครบชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวมาขึ้นใหม่ ไอ้จบเกมนี้เดี๋ยวเบียร์ไปอาบน้ำกินข้าวก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเบียร์มาใหม่ สวัสดีครับพี่ชายรอบสองสวัสดีครับเรียงไทยตั้งค่าเดิมใช่ครับผม ใช้หูหูฟังอะไรครับดีเกินใช้ไฮเอ็กคาว อันฟาครับ กับคอมนะ ไปใช้เซนเซอร์โมเมนตัมกับโทรศัพท์
ตอน ตายเลย
แดนแดนแดน
หืม
เอองั้นเดี๋ยวพี่พักก่อน
โอเคโอเค
ทำงานแป๊บ โอเคเดี๋ยว
ขับขับให้เบียร์หน่อยได้ไหม
เล่นกันนี้เดี๋ยวได้กัน
ขับให้เบียร์หน่อย
โอเคค่ะได้ได้
เดี๋ยวปั๊มเติมน้ำมันให้ ถือว่าดิฟเฉียบอยู่นะครับ
อะอะไรนะคะ
ถือว่าดิฟเฉียบอยู่
เย้
<laughs>
อะไร
ไม่ได้ดีเมื่อกี้
รถมันก็หมุนเข้าพอดีเกิน เฮ้ย คนปะ หรือผมตาฝาด ไม่น่าตาฝาดหรอก
ไม่เห็น
น่าจะหิวข้าวจนตาลาย พี่ยาไม่ทักเขาแล้วใช่ไหม
โอ้
ทำไมวันนั้นพี่เบียร์ไม่ลงแข่งหนึ่งอ๋อพี่บีไม่ได้ใส่ชื่อผมไปครับ ลืม เออตอนนี้พี่อยู่ไหนอยู่แคมป์ครับผมเปลี่ยนกระเป๋า
ลงไป
แพรวาโดนเบียร์ยิงในโพ
โอ้โหเจ็ดคน
มีรถเปลี่ยนซ้ายมือ
แพรวาไหนอะ
รถให้เปลี่ยน
โอ้โห
เอาล้อไปหมดแล้วอะ
รอแม่งโดนรถหนามมาปะเนี่ย วงไหมโคตรเล่นลิ้นเลย ไม่มีรถฟอร์ด ปั๊มน้ำครับ เปิดไมค์แล้วทำไงเสียงไม่หายครับอันนี้ยังไม่ได้อัพ ไอ โอ เอส นะครับเลยยังไม่รู้ดีครับป๊าป้าสวัสดีน้องเวฟ พี่ชายโฟนอะไรครับสิบเอ็ดครับผม เปลี่ยนมาใช้สิบเอ็ดครับผม
โอเค
อีกตัวหนึ่งเจ็บมากนะครับล็อกล็อกให้เบียร์หน่อย หลัง airdrop หลัง airdrop มีมีครับหลัง
มีเหรอ
airdrop ตัวหนึ่ง
อ๋อ ไม่เห็นแต่ตัวดาวเมื่อกี้
อืมหมด
นี่มันมีปืน flare อีกแล้วอะ เอ ดับเบิลยู นะ
ไม่เอาค่ะ
หาคนไม่เจอ ดีเบียสวัสดีครับ ระหว่างรอข้าวกับคนที่ใช่อะไรรอนานกว่ากันผม ผมว่าน่าจะเป็นรอข้าวครับคุณตูน เพราะคนที่ใช่ผมเจอแล้ว อีอี เท่ปะ คนซูว่าผมเท่ปะ
อ๋อ ตายโซนไปเฉย
สามตัว แล้วก็โคลตี้กันอีก
เฮียครับ ให้โทรศัพท์รุ่นอะไรเหรอครับเท่เสมอฮะ โง่ป้าเหลือจะเชื่อ อยากชอบ
Enemies ahead!
เหมือนเบียร์เห็นเหมือนเบียร์เห็นรถตรงเนี้ย แต่ไม่เห็นคน บักกี้
Watch out!
Oh yeah.
เอ๊ะ
พินเคาหยางเบียร์สิบเอ็ด
ชินเข้าอย่าง I don't understand. Thank you, thank you for the twenty-five star, bro. I don't understand.
ขับมาค่ะตรงนี้
Enemies ahead!
เอา airdrop แน่เลยเออต้องขับหนีทำไมวะ
ไป ไปล่ากันดีกว่า
เอ้าไปวงอีกหนึ่งเหมือนสองตัวปะมองไปเหมือนสองเลย
ก็จะสองครับโอ้ย เหมือนมีคนซ้อน อยู่ไหนแล้วครับตอนนี้
อยู่อยู่ตรง
Enemies ahead!
โอ้ย เอ
เอดับด้วย
ระดับด้วย
ดับเบิลยู
นี่ไง อุ้ยตีเจ็บแล้วน่ะอุ้ยเจ็บมากเลยตัวเนี้ย
อืม อุ้ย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 
ขาวหกเจ็บเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หัวฟ้าเจ็บมากเลยไอ้หัวฟ้าเลยแกชุดเพชรอะ
เออ คุณเพชรเจ็บมากอ่ะ อุ้ยเจ็บ
อยู่เนินนะ โอ้ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ สุดยอดครับ
ดาวแล้วเหรือตัวหน้า ขวาเหลือขวาต้นไม้ขวาล่างอะ
ขวาขวาชิดเหรอ
อืม
เกมแรกกินไก่ใช่ไหม ใช่เกม
ใช่ เออเออใช่ใช่
เล่นมาตั้งนานเพิ่งกินไก่
อืม